หน้าฝนต้องบำรุงรักษาบ้านยังไง เช็คให้ชัวร์ไปกับ WOW Decor การตรวจเช็คและบำรุงรักษาบ้านในช่วงหน้าฝนสำหรับงานทาสีหลักๆ เลย ต้องดูที่หลังคา ฝ้า และผนัง ตรวจสอบรอยรั่ว รอยร้าว หรือกระเบื้องหลังคาที่แตกหัก ทำความสะอาดรางน้ำและท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้มีเศษใบไม้ หรือสิ่งกีดขวางไปอุดจนทำให้เกิดน้ำขังได้ ตรวจสอบรอยต่อของหลังคาและผนังตัวบ้าน หากพบรอยรั่วให้รีบซ่อมแซมโดยเร็ว หากเป็นรอยเล็กน้อย อาจใช้ซิลิโคนอุดรอยรั่วได้ ตรวจสอบความชื้น ควรตรวจสอบความชื้นของผนังก่อนทาสี โดยใช้เครื่องมือวัดความชื้น หากความชื้นสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ควรหลีกเลี่ยงการทาสี ทำความสะอาดผนัง คราบสกปรก และเชื้อราก่อนทาสี โดยทีมว้าวเรามีบริการตรวจเช็คสภาพพื้นที่โดยรอบ พร้อมแก้ไขปัญหาก่อนการทาสี เพื่อให้สีทนทาน สวย และติดทนนานคุ้มค่าในระยะยาว ฝนมาก็ไม่กลัว มั่นใจในบริการทาสีเลือกใช้ WOW Decor สวย ครบ จบ ต้องว้าว